เป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็ทุกกลุ่มถูกนำเสนอมา เนื้อหารายละเอียดนะฮะค่อนข้างตรงกับกลุ่มสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมเสนอยุทธวิธีสองวิธีคือหนึ่งหยุดยั้งกับยั่งยืน นะครับ หยุดยั้งก็คือว่านับจากนี้ไปเครือข่ายของเราต้องไปดูนะครับในกระบวนการของการดำเนินการสรรหาปปชนะครับปปจประจำจังหวัด อันหนึ่งก็คือเรื่องของ ถ้ามีพี่น้องเรานะครับที่เป็นเครือข่ายที่จะลงทำสมัครนะครับ ก็คงจะต้องเข้าไปหนุนเสริมนะครับ แล้วก็สนับสนุนนะครับองค์กรเครือข่ายของเราเข้าไปทำงานนะครับ อันที่สองก็คือตรวจสอบ การได้มาซึ่งคณะกรรมการสรรหารวมถึงการได้มาซึ่งในส่วนของตัวบุคคลที่จะเป็นปปจกันนะครับ ว่ามีความโปร่งใส ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะนี่ก็คือเรื่องของการ หยุดยั้งนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นในเรื่องของการโกงนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของ การเสนอกฎหมายนะครับ ซึ่งก็กระบวนการนะครับมันล้อขึ้นมาจากในส่วนของการที่จากนี้ไปเราจะไปสร้างความเข้าใจให้กับชุมชนนะครับ ให้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของปปช ส่วนที่เขาพี่น้องประชาชนจะต้องได้สัมผัสได้รับจากการทำงานของปปชนะครับ โดยการไป สร้างเครือข่ายนะครับ ขยายกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับ ที่อาจจะยังไม่มีส่วนเข้ามาให้เข้ามามีส่วนสำคัญมาเป็นปปชภาคพลเมืองนะครับ เป็นทีมงานที่มีจิตอาสาเพิ่มขึ้นที่จะมาทำหน้าที่กันนะครับพอเราได้ทีมงานที่มีจิตอาสา มีปปชภาคพลเมืองที่ เกิดขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้ว เราต้องส่งเสริมเครือข่ายเหล่านี้เข้าไปเป็นคณะทำงานนะครับ เป็นผู้ช่วยของปปจจังหวัดนะครับ เป็นคณะทำงาน เพราะว่าปปจสามคนหรือว่าห้าคน ไม่สามารถที่จะทำงานที่จะปราบ การทุจริตได้ทั้งทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับจำเป็นต้องมีคนที่เข้าไปช่วยนะซึ่งตรงนี้นะครับ ก็น่าจะต้องมีคณะทำงานเกิดขึ้น และต้องมีการหนุนเสริมในเรื่องของกฎหมายที่ชัดเจนรองรับคณะทำงานชุดนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งพอพอเราได้รูปลักษณะอย่างเงี้ยเรามองไปอีกถึงสี่ปีข้างหน้า กลุ่มคณะทำงาน ผู้ช่วยของปปจนี่แหละจะเป็นตัวที่กลับมานะครับเพื่อทำหน้าที่ในการที่จะลงสมัครนะครับเป็นปปจชุดต่อไปนะอันนี้จะทำให้เราได้คนที่ดีมีคุณภาพเข้าไปทำหน้าที่เป็นปปจประจำจังหวัดกันต่อไปในอนาคตนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของของการ หยุดยั้งแล้วก็ต่อเนื่องกับความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ สิ่งที่ทาง แอล ดี ไอ นะครับซึ่งจะเป็นองค์กรหลักในการที่จะขับเคลื่อนงานนะครับ ตรงนี้เราอยากเห็น ชุดข้อมูลนะครับ ความรู้ต่างๆในเชิงลึกนะครับ เชิงลึกของ การป้องกันปราบปรามการทุจริตนะครับ ทั้งในระดับพื้นที่แล้วก็ในระดับส่วนกลาง เชื่อมต่อไปถึงพี่น้องเราที่เป็นเครือข่ายที่เราจะจัดตั้งกันตรงนี้นะครับ ต้องมีชุดความรู้รวมถึงรับข้อมูลนะครับในพื้นที่ที่เป็นประเด็นปัญหาต่างๆ มาวิเคราะห์มาหาแนวทางมาหาวิธีการที่จะแก้ไขปัญหานะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ แอล ดี ไอ จะต้องเป็นตัวจักรในการที่จะ นำหรือว่าหางบประมาณต่างๆ มาหนุนเสริมกับการทำงานขับเคลื่อน ในส่วนของ พี่น้องนะครับในเครือข่ายของเรากันนะครับ ซึ่งถ้าเรามองภาพรวมอย่างนี้นะครับ ทั้งในเรื่องของการหยุดยั้งแล้วก็การสร้างความยั่งยืน เราจะทำเราจะเห็นว่าในอีก สี่ ปีข้างหน้า เครือข่ายพี่น้องภาคประชาชนของเราจะมีส่วนเข้าไปทำหน้าที่นะครับ เพื่อป้องกันปราบปรามการทุจริตไปเป็นคณะกรรมการปปจ.ซึ่งเราหวังว่านะครับกรรมการปปจ.ในพื้นที่ต่างๆ สามคนหรือ ห้า คนก็แล้วแต่ ถ้าเราเดินงานแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ อย่างน้อยสุดเราหวังว่าอยากจะมีปปจ.ในภาคประชาชนที่เข้าไปทำงานสักครึ่งหนึ่งของคณะทำงานนะครับ อันนี้คือความ ใฝ่ฝันของพวกเราในกลุ่มสุดท้ายขอบคุณมากครับ